ครับผม Maker CHOK นะครับ วันนี้ก็รีวิวเครื่องท้ายปีนะครับ เป็นโปรเจกต์ปลายปีนะครับ เครื่องหนึ่งนะครับ ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ อันนี้ เป็นเครื่อง สามศูนย์สามศูนย์ ตอนนี้ก็เป็น สามศูนย์สี่ศูนย์ แล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้นะครับคือเครื่องขนาด สี่สิบ เซนคูณ สามสิบ เซนนะครับ สเปคเดียวกับ สามศูนย์สามศูนย์ เลยนะครับ แต่พร้อมกับตัว การ์ดครบเลยนะครับ ครบ option เลยตัวนี้นะครับ ตู้แค่นี้นะครับ ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบ กว้าง หกสิบ เซนนะครับ แล้วก็สูงเอ่อลึกเข้าไป เก้าสิบ เซนนะครับ มาพร้อมคอมเลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้เครื่องนะครับที่พร้อมใช้งานเลยนะครับ เรามีแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นประตูแบบสไลด์นะครับ ไม่ใช่เป็นประตูดอแบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็สะดวกต่อการใช้งานแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ เปิดปิดประตูเครื่องหยุดนะครับ สามารถทำได้หรือว่าจะไม่ให้ทำก็ได้เช่นกันนะครับ ระบบนี้นะครับเป็นหล่อน้ำสเปคเดียวกันกับ สามศูนย์สามศูนย์ เลยนะครับ ตัวรอบหลังนะครับ อันนี้ option พวกนี้นะครับ สามารถสั่งได้ทั้งหมดนะครับ ตัว control อยู่นี้นะครับ ตัวบอร์ด control นี้นะครับ เราใช้ Easy สามศูนย์สามศูนย์ ตัว สามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมเลยนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้ใช้เป็นเอ่อ Easy Mill ตัวเอ่อ สี่จุดศูนย์ นะครับ หรือ ไอ โอ ที ก็แจ้งเราได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ใครสนใจนะครับ เข้าคุยได้เลยนะครับ ที่เพจ Easybuilds นะครับ หรือเพจ Facebook Maker CHOK ก็ได้นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท easy build dot com นะครับ ตัวนี้มีพร้อมจำหน่ายภายใน สอง เดือนนะครับสำหรับปีหน้านะครับ สามารถสั่งได้เลยนะครับ มีพร้อมมีผลิตตลอดนะครับ หรือว่าอยากได้ตู้ไม่อยากได้ตู้แจ้งได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกเล็กน้อยเนาะ สำหรับคนถามว่ามีแต่ สามสิบ สามสิบเหรอ อ๋อ จริงๆนี่มี สามสิบ สี่สิบ นะครับ แต่เครื่องก็จะกว้างขึ้นเนาะ แล้วก็อ้อตัวนี้พิเศษนะครับ มี probe เป็นแบบ Fix Position เนาะสำหรับใครได้ใช้งานที่ทำงานบ่อยๆนะครับ ตัวนี้เรามี probe Fix Position ให้ด้วย นะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นตามที่หน้าเพจแจ้งแล้วกันนะครับ ว่าจะแถมโปรแกรมนู้นแถมดอกเท่าไรประกันประกันอย่างน้อย หนึ่ง ปีเสมออยู่แล้วนะครับ ของ Easybuilds นะครับโดยโดยบริษัทโชคอินเตอร์เทค นะครับ มีอย่างอื่นสอบถามสนใจติดต่อคุยกันได้นะครับสำหรับเครื่องรุ่นต่างๆ นานาเรานะครับ มีตั้งแต่เล็กๆ ไปจนใหญ่ๆสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ น่าจะเป็นคลิปตัวนี้ นะครับสำหรับช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ยังมีคลิปที่ Maker CHOK เตรียมไว้อีกหลายคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้สำหรับใครชอบนะครับ ใครใครชอบสำหรับงานเครื่อง ซี เอ็น ซี แบบนี้ของคนไทยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook Maker CHOK นะครับ แล้วก็เพจ Easybuilds นะครับ รวมถึง YouTube Maker CHOK ด้วยละกันนะครับ ว่า จะมีอะไรให้มาชมมาติดตามของฝีมือคนไทยเนาะนะครับสำหรับสาระความรู้นะครับ Maker CHOK ก็ปีหน้านะครับจัดเต็มจัดหนักแน่นอนแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันละกันนะครับสวัสดีครับ